เออเอามาใส่
พอนี่เลยมีเป็นใส่ด้วย
อืมเอาเนี่ย
ใส่แล้ว
อ่ะเอาต่อยไข่ เอาไข่ยังไม่ได้ต่อยเลย ยังไม่ต่อยไข่เลย
ต่อยขาได้แล้วเลย
อ้าวแล้วมันจะออกได้ไงอ่ะ
ต้องรอให้หมดเวลาก่อนไง
กิน ไปแล้วเลย
เอออ้าวอ้าวมันลัก
เออ
เดี๋ยว
ขโมยไปแล้วอ้าวมันบอกให้ต่อยไข่เออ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 อืมออกมาแล้วเลียแล้วอันนี้ต่อยก่อนไม่ออกเลย
เดี๋ยว
เนี่ย เนี่ย ไม่ออกเลย
อันนี้ไม่ออก อันนี้ตัวใหญ่สองตัวสองสีเหลืองสีม่วงสีเหลืองสีฟ้า
เออ
สีเขียว สีเขียว อ๋อ มีไฟที่ตาข้างบน ข้างบนมีไฟที่ตา มีไฟแล้วเลยเรือนมากัด นี่ก็มีตัวใหญ่
อันนี้มันเล่นยังไงอ่ะ
ตรงนี้เห็นแล้วมันเอาพัดลมไปเป่าขยะออก แล้วเดี๋ยวมันก็อาบน้ำให้อ่ามีฟองน้ำให้น่ะ
อ๋อ
อาบน้ำแล้วเดี๋ยวก็เอาน้ำมาฉีดฟองออก
อืม อ๋อเหรอ
เอาสายยางมาฉีดฟองออก
เลอะ
เออ
ตอนแรกยังนั่งดูว่ามันเล่นอะไรของมันวะ รู้ดีไปหมด
แล้วสิ
เก่งจังเลย
อืมอ่า
มีน้าอาบน้ำมาแล้ว
เออน้ำมาแล้วเหรอ
เนี่ย น้ำอาบน้ำมันแล้ว
เออ
เออ เออ
อาบให้เกลี้ยงๆนะ
อ่า
อันนี้อาบน้ำให้พี่อะไรเนี่ย
อาบน้ำพี่พี่ลาอีลามีขาทนมีไอมันมาเลยมีมาร้องเพลง มีลงเพลงมันหาแล้ว
อืม
นะ
มีผู้ไก่ด้วยไง
เออโอ้ไก่ตัวใหญ่ด้วยอ่ะโหโอ้โอ้ยนี่ออกช้านักจิ้มสองมือเลยอืมเออ
นานๆได้เลย
เออ
อุ้ย มีไข่ยังไง
รับกระโปรงมาสิจะถกขึ้นไปถกขึ้นไป